เล่นเพลงอยู่เสียงก็ไม่ทับกัน สมมติเล่นเพลง เราแปลงร่างปุ๊บ เสียงก็ยังเล่นอยู่ บี จี เอ็ม ก็ยังเล่นต่อไป
โอ้โห อย่างเท่ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ท่านอยู่ในรายการ สิบสี่ รีวิว
Yeah
หรือว่าคลิปที่ไม่ตัดจากไลฟ์
ไม่ดิ
ไม่เหรอโอเค
สิบสี่รีวิวคือรีวิวของ
รีวิว รีวิวของนั่นเอง รายการที่เราจะมารีวิวของสะสมของพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นของผมพับเป่าแล้วก็นุกนั่นเอง
ครับผม ใช่ครับ
อธิบายพูดถึงของชิ้นนั้น
อ่าแน่นอนใช
แบบจัดเต็มในสไตล์ของ
่
สิบสี่ Studio เรา
ใช่ครับผม สิ่งนั้นก็คือ
กล่อง
เอ่อ กล่องใส่มาม่าครับผม
พัสดุ
อันนี้ก็
อ่า มาจากญี่ปุ่นนะโดยตรง
ใช่ครับผม นิชชินทุย เอ่อ เป็น C S M Henshin Belt Arcle หรือว่า C S M คูกะนั่นเองนะ
อ่า ครับ ถ้าดูจากตรงหน้ากล่องนี่ก็เห็นนะ ซีเอสเอ็ม
ใช่ครับก็จะมีเขียนไว้ก็คือของพี่บันไดส่วนใหญ่เขาจะมาเป็นกล่องแบบน้ำตาลก่อนอยู่แล้วเพื่อจะเปิดมาแล้วก็เห็นสิ่งที่อยู่ด้านในนะครับ
นะครับ อ่า อืม ใช่ คนก็จะเก็บกล่องน้ำตาลไว้นะ เป็นของสะสม
ก็จะขายได้ราคากว่าเวลาขายต่อนะใช่
ถูกต้อง
ข้างนอกไม่สำคัญ สำคัญที่ข้างในฮะ
อ่า
โอเค
เปิดออกมาแล้วครับผม
คือเปิดมาปุ๊บก็เป็นรูปของคูกะเลย อืม
อืม โอ้โห สวยมาก สวยมากๆ
อ่า ใช่แล้ว
ครับผม
ให้อารมณ์ของนักรบนะ นักรบแห่งความมืด
เออ
<laughs> เออ มีความมืดมนอยู่ ก็เป็นธีมของโทนเรื่องของคูกะอยู่แล้วนะ ก็จะมนๆหน่อยนะ
ครับผม
เดี๋ยวหยิบ กล่องออกมาครับ
อ่า โอเค อลังการอลังการ
อลังการงานสร้างมากเนาะ
ครับ
โอเค อันนี้เด่นด้านหน้าก็จะเป็นรูปของคูกะชัดเจนนะครับ แล้วก็ด้านข้าง ด้านข้างนะครับ จริงๆด้านข้างทุกข้างทุกฝั่งเลยนะ มันจะมีเป็นอักขระ เป็นอักขระโบราณอยู่ตรงนี้
อ่าตัวอักษร
แล้วจะเป็นต่างสีกัน อย่างฝั่งนี้จะเป็นสีเขียว
ครับ
สื่อของไอ้เปกาซัสฟอร์ม ฝั่งนี้ก็เป็นสีแดงไมตี้
อ่า ไมตี้นะ
อ่า แล้วฝั่งนี้ก็เป็นดราก้อนสีฟ้าน้ำเงิน
ครับผม
แล้วก็เป็นสีม่วง
ม่วงสุดท้ายเอง
นะครับก็เป็นไททันฟอร์มนั่นเองนะฮะมี
นะครับ ทุกด้าน
ทุกสี แล้วก็เป็นด้านหลังครับ
อ่า
อืม จะเป็น
สุสาน
สุสานโลงศพ อืมเป็นหน้าโลงของคูกะนั่นเองครับ
อ่าถูกต้อง อืม
อืม แล้วด้านล่างก็ไม่มีอะไร ก็เป็นคำเตือนทั่วทั่วไปเนาะ
คำเตือนนั่นนี่นะฮะ
โอเคครับ ทีนี้เรามาดูด้านในกันดีกว่า เออ ที่สำคัญก็คือข้างล่าง
โอเค ด้านล่าง ด้านล่าง
ก็จะมีตรา ยี่สิบ ปี ยี่สิบปีคาเมนไรเดอร์นะครับ
ยี่สิบปีคาเมนไรเดอร์แล้วก็เป็นบันไดสีแดง
เปิดดูด้านในกันดีกว่า ก่อนอื่นเดี๋ยวมันจะมีลูกเล่นอย่างนี้
อ่า
คือมันเปิดแบบชั้นแรกออกมาได้ เฉพาะฝา ฝานอก ปึ๊บ
อ๋อ
เราจะเห็นเป็น Ultimate Form ก่อน
อ่า
อ่า มันจะมีเป็นภาพของ Ultimate Form ให้เราเห็นก่อน เปิดมาเห็นของด้านในนะ อ่ะ
คุมไว้อย่างดี
ใช่ อันนี้ก็คือเปิดออกมาปุ๊บ ก็จะมี manual ครับ
อ่า
manual จากโกได ก็จะเป็นรูป <laughs> ชูนิ้วโป้งเป็นมาสคอตของโกได
โอเค
นะ เออ อยู่ด้านในนี้นะฮะ
อ่า
อันนี้ก็เป็นคู่มือก่อนเนาะ แล้วก็จะมีวิธีการเล่นอะไรต่างๆนานานะครับ
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญครับ มันคือ มันจะมีมือถือของคุณอิจิโจอยู่ด้วย
อืม
อันนี้ก็คือวิธีการใส่ number ว่าใส่ number อะไรจะมีเสียงพูดอะไรออกมาบ้าง
อ๋อ โอ้ยเยอะอยู่อะเนี่ยนะ
เยอะเยอะมีให้เล่นเยอะก็คือ
นะครับ
เอ่อ นักแสดงอิจิโจเขาก็มาพากย์เสียงให้นะครับ
อืม
ก็ประมาณนั้น ในคู่มือก็จะมี ภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาเกาหลีเป็นหลัก สามภาษานะฮะไม่มีภาษาไทยเด้อ
ครับผม
ต่อมาดูของข้างในกันบ้าง ข้างในหลักๆนะครับ
อืม
แน่นอนครับ ตัวหลักของเราเลย พระเอกของเราก็ต้องเป็นตัว
อา
Arcle Belt นะครับ หรือก็คือตัวเข็มขัดนั่นแหละต่อมาก็จะเป็นหน้ากากครับ
ครับผม อืม
หน้ากากสีทอง
อืม
อ่า ก็จะมีสองสี เอ้ยไม่ใช่ ก็สองสีนั่นแหละ เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่กรอบสีตรงกลางเป็นสีทองกับกรอบตรงกลางเป็นสีดำ
อา ครับ
สื่อถึงร่าง Ultimate มันจะมี Ultimate ที่แบบว่าเข็มขัดตรงกลางเป็นสีดำอยู่ไง
อา
แล้วก็อย่างที่บอกครับ
แล้วก็
โทรศัพท์ของคุณอิจิโจ ก็เป็นโทรศัพท์สมัยนู้น ยุคปี สองพัน นู่นนะฮะก็จะดูเก่าๆหน่อย
ใช่ครับ เก่าจริง
ก็จะมีล็อกหลังครับ ล็อกหลังกับตัว
ครับ
ตัวแปะ แต่นี้ผมแปะเข้าไปในเข็มขัดแล้ว โอเค
อา แกะออกจากถุง
ใช่ดึงเลย
โอ้โฮสวย สวยแบบสวยมาก
จะเป็นชิ้นเดียวกันเลย นะฮะ
ครับผม
อืม อืม
อา
ด้านหน้าก็จะเป็นแน่นอนครับ ตรงกลางก็เป็นตัวหมุนเนาะ ตัวหมุนตัวแสดงสีนะฮะ
อืม
ก็จะมี
อา
เอ่อ พลาสติกแปะไว้กันรอยนะครับผม
ครับผม
ใช่ แล้วก็ดูรอบๆ ถ้าเรามองทางด้านข้าง จะเป็นอักขระ อ่า อักขระอยู่ด้านข้างนะครับ
อา ใช่แล้ว
แล้วก็จะซ่อนลำโพงไว้อยู่ข้างหลังตรงนี้
อา เราจะเห็นเส้นข้างใน
อ่าจะเป็นเส้นๆอยู่ แต่ก็ถือว่าเนียนอยู่
ครับ
เนียนเนียบ
อืม
อันนี้เหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็นด้านหลัง
ครับ
อืม ก็จะไม่มีอะไรเลย
มันจะตีให้เนียนโล่งไง ผมว่าใส่เน้นใส่สบายแหละ
ใช่
ผมว่านะครับ
ใช่ครับ ใช่แล้ว
โอเค
ส่วนตัวรัดก็จะเป็นเหมือน C.S.M ตัวอื่นนะครับ
เป็นเชือกแล้วก็ตัว
ตัวล็อก ใช่ เป็นตัวล็อก
ที่สามารถปรับขนาดได้แบบว่า
อืม
อ่า ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ อย่างเงี้ยเด็กก็เล่นได้
ใช่แล้ว แต่ถ้าบางคนตัวใหญ่ไปก็อาจจะยังไม่ได้นะ <chuckles>
อ้อ
เพราะเนี่ยมัน มันมีเหลือให้แค่นี้เอง
มีจำกัด
ก็ยืดได้หน่อยหนึ่งครับ
อา ครับ
อืม ถ้าใครไม่ไหวจริงๆก็หาตัวต่อ
ต้องหา
ได้อีก ก็อย่างที่บอกครับ มันจะมีตัวข้างหน้าตรงนี้ คือตอนแรกเนี่ย มันจะมาแบบโล่งแบบนี้เลย
อืม อา
ให้เราเลือกใส่ว่าแบบว่าจะเป็นสีเทาไปเลย
ครับ
หรือจะเป็นสีทองอะนะ
อืม
เออ ซึ่งวิธีใส่มันง่ายมากเลย มันจะมีรูนำอยู่แล้ว
โอ้โฮ
แล้วก็แบบแปะติดไปได้เลยเป็นแม่เหล็ก
อาเป็นแม่เหล็ก
ดีมากครับ
แม่เหล็กดีเลยนะโอ้โฮ
ใช่ดีมาก
ด้านนี้ก็เหมือนกันนะ
ใช่แล้ว
เออถอดง่ายนะครับ
ถอดง่าย ใส่ง่าย
แล้วก็เป็นเหล็กแบบ
ใช่
เออ
อ่า มันจะมีรูนำไว้ด้วยว่าแบบว่าเฮ้ย ให้ใส่รูเข้าตรงไหน
โอ้โฮ นะ ตัว ส่วนสีทองนี่ก็สวยมากเลยนะ
ใช่ครับ รายละเอียด detail ดีมากครับ
เออ
ตัวอักขระที่อยู่ตามส่วนสีทองอะไรต่างๆ นะฮะแล้วก็รวมถึงหน้า
ครับ
driver ก็มีอักขระละเอียดเลย
อืม อืม
นะฮะ เบื้องต้นก็พูดถึงตัวงานนั่นแหละเนาะ ตัวงานที่มันแบบว่าเป็นงานออกแบบอะไรต่างๆ ก็รายละเอียดดีสุดๆเรียกว่าดีมากเลยแหละ
อืม
เหมือนแบบว่าถอดจากซีรีส์มาเลย ทั้งรอยอักขระต่างๆ แล้วก็ตัวไปป์ด้านข้างก็จะมีการตัดเส้นดำ เน้นระยะ เน้นอะไรออกมาดูสวยงามมาก
ครับผม
นะฮะ ต่อมาก็คือเรื่องของเสียงนะครับ เสียงดีนะ
อืม
ลองเปิดเสียง นี่ฮะ อืม
อืม ขนลุกเลยทีเดียวเชียว
ใช่ เสียงจะออกจากลำโพงขวาเนี่ยเนาะเออ
นะ ครับ
จริงๆมันก็ออกได้ทั้งสองลำโพง แต่ตัวเนี้ยจะเป็นลำโพงหลักเพราะว่าอะไร
อืม
เพราะว่าไอ้ C S M ตัวเนี้ยมันสามารถเล่นเพลง เล่นเพลงในเรื่องได้
อืม
เราสามารถแบบกดปุ๊บ มันจะเล่นเพลง เออ
อ๋อ
อ่า กดอีกทีปุ๊บ มันก็จะเล่นไปอีกเพลงอะไรแบบนี้
อืม
อยากได้เพลงอะไร
เป็น ซาวนด์สำคัญ
มีเลยใช่ซาวสำคัญสำคัญตอนแบบว่าโกไดแปลงร่างสู้
ๆ เลยนะ
อ่า เนี่ยซาวบิวมีครบหมดทุกซาวจริงๆ
มีครบ อา
ที่เป็นซาวการต่อสู้ฮะ
เออ ดีจริง
ใช่ครับ อันนี้มันเลยเป็นลำโพงหลักของของเขา
อืม
นี่ อันนี้โอ้โห เพลงขับมอไซค์เลย <laughs> ใช่ครับ
อืม สุดจัด
คืออันเนี้ยความคุ้มค่าหนึ่งแล้ว เราสามารถแบบว่าเปิดเพลงไป แล้วก็สวมเล่นไป
อืม
ได้ feeling สุดๆ
ครับ
ต่อมาครับก็คือฝั่งเนี้ยมันจะเป็นซาวของการแปลงร่างเป็นหลักเนาะ
ครับ
การแปลงร่างก็ง่ายๆครับ จริงๆไม่มีอะไรมาก เราก็กดเลือกสีว่าเราจะเป็นตัวอะไร แค่นั้นเองอ่ะสมมติฟอร์มฟอร์มหลักก็เป็นไมตี้
อืม
นะครับ กดปุ๊บมันก็จะสีแดงขึ้นมาก่อน ทีนี้แน่นอนครับตอนคูกะแปลงร่างเขาต้องเอามืออังใช่ไหมล่ะเออ
อา
ก็ทำท่าเดียวกัน คือมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ด้านล่าง อยู่ด้านล่างตรงนี้ เอามือแบบผ่านนิดเดียว
อา
มันจับเซ็นเซอร์เลย แล้วมันก็จะแบบบิ้วรอเราเลย
ท่าแบบเออ
เออ เสร็จปุ๊บก็แค่กด
อาใส่เข็มขัด อืม
ด้านข้างนี้ มันก็จะแปลงร่าง
อืม เป็นท่าแปลงร่างเขา
ใช่ครับ ลำโพงมันจะวิ่งสองด้านเลยตั้งแต่ด้านนี้ไปด้านนี้
อืม
เสียงละเอียดดีมาก แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นใบพัดหมุนด้วยนะครับ แต่ว่าความความดังความอะไรของมันเนี่ย ต้องบอกว่าค่อนข้างเงียบ ถ้าเทียบกับ DX เนี่ยเงียบมาก
อืม
อันเนี้ยแบบว่าถ้าถ้าเราใส่เราจะรู้สึกว่ามันมีแบบว่าสะเทือนนิดนึงเหมือนกัน เหมือนเซลลูไลท์ไขมันอะ
อืม <chuckles>
นิดหน่อยเออเบาๆนะ
ครับ
เออ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยมีเสียงนะครับ ค่อนข้างเงียบเลย
อะฮะ
แล้วก็เข็มขัดอันเนี้ยเขารองรับเวอร์ชันโอโนเดระด้วยนะ
อืม
เวอร์ชันของ Decade อ่าคูกะใน
อ๋อ
Decade นะครับ จริงๆมันจะไม่ต่างกันเท่าไหร่ มันต่างกันเฉพาะเวลาเปลี่ยนร่างใหม่อะแปลงร่างใหม่ เสียงมันจะยาวไม่เท่ากัน มันจะสั้นกว่าอะไรประมาณแค่นั้นเองนะครับ
อืม
วิธีคือเราจะไม่ได้มาเน้นเรื่องของวิธีเล่นเท่าไหร่ จะมาพูดถึงความคุ้มค่าละกันสำหรับใครที่สนใจอยู่นะครับ
ดูตัวหน้ากากสักนิดหนึ่งไหม?
ใช่ จริงๆจะบอกว่าตัวหน้ากากเนี่ย
อา
ข้อเสีย <laughs> คือข้อเสียของเข็มขัดตัวนี้เลยนะ
อา ข้อเสีย อืม
อ่า ก็จะมีอ่าพลาสติกคลุมไว้กันรอยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นอักขระ
อืม
รายล้อมเหมือนกัน แต่ทีนี้เนี่ยที่บอกว่าทำไมเป็นข้อเสียนะครับ จากที่ลองมาแล้วจริงๆตอนแรกอะไม่ได้ลอง แต่เพราะว่าแบบว่า stream ใน Twitch แล้วมีคนแบบเขาแลกแต้มไงแสนหนึ่งแปลงร่าง
อา
แล้วเขาก็ขอ Ultimate Form เลยเพิ่งรู้ว่ามันมีข้อเสียอันร้ายแรงอยู่ โอเค จริงๆเนี่ยกรอบเนี่ยมันจะมีแง่งด้านล่างนะครับ มีแง่งด้านล่างตรงนี้ให้เราเสียบเข้ารูตรงข้างล่างของเข็มขัด
อืม อืม ครับ
นะครับ เป็นตัวนำแล้วมันก็จะมีเป็นแม่เหล็กอ่าอยู่รอบๆด้วยเพื่อที่ใช้ในการแบบว่ารั้งกับตัวเข็มขัดเอาไว้ ซึ่งเสียบมาปุ๊บเนี่ย ถ้าเข้าปุ๊บก็จะมีเสียงสายฟ้า
อา
แบบนี้ อันนี้คือเข้าร่างสายฟ้าและเรียบร้อย เออ
อา โอเค
อะไรประมาณนั้นที่บอกว่าข้อเสียครับ
ครับ
เวลาขยับอะ ถ้าเราขยับนิดหน่อยนะ ไอตัวกรอบเนี่ยมันสามารถโป๊ะหลุดออกมาง่ายมาก อันเนี้ยที่มันหลุดยากเพราะอะไรครับ จริงๆในกล่องมันจะให้เป็นโฟมสีดำเล็กๆมา
อืม
ตอนแรกไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่ว่าเนี่ยแหละ พอมาใส่กรอบเลยเพิ่งรู้ว่ากรอบมันหลวมมาก มันหลวมแบบหลวมสุดๆ
อืม
ถ้าเราขยับนิดหน่อยปุ๊บมันคึกออกมาได้เลย
อ๋อ อา
นะ อันเนี้ยจริงๆผมยังไม่ขยับ จริงๆแล้วใส่โฟมอ่ะก็ยังหลุดแต่ว่าหลุดยากขึ้น
อา
แต่หลุดได้
อา
อันนี้คือข้อเสียเลยถ้าเกิดว่า
ถึงว่ามีโฟมข้างบน
ใช่ ถ้าเกิดว่าเราไม่แปะโฟมบนล่างเลยนะอันนี้คือผมแปะบนล่างเลย
อืม โฟมยางเป็นโฟมยางธรรมดาเลย
ใช่เป็นโฟมยางธรรมดาเลย ตอนแรกคิดว่า เอ๊ะ มันจะให้แบบกะกันรอยหรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่มันคือตัวแบบว่าขึงให้มันแน่นขึ้น
อา
เพราะถ้าไม่มีตัวเนี้ย
อา
มันจะไม่แน่นเลยนะครับหลุดง่ายสุดๆ
อืม ครับ
เพราะงั้นเลยจำเป็นที่ว่าเราจะต้องแปะโฟมยางเพื่อใส่กรอบ
อ๋อ มันก็ไม่เนียนเหมือนแบบของเริ่มต้น
ถูกต้องมันก็จะดูไม่เนียน
เออ
เออจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่มีโฟมยางอ่ะ
ครับ
มันอาจจะดูสวยกว่านี้
เออ
เออ มันก็จะมีเหมือนเป็นตำหนิอยู่บน บนเนี่ย บนสองจุด ล่างสองจุด
เออ ครับ
อะไรแบบนี้ฮะ อันนี้คือข้อเสียของเข็มขัดตัวนี้เลย
เห็นชัด
ซึ่งทั้งสองอันเป็นเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นกรอบหน้าสีดำ
อา
กรอบหน้าสีทอง เป็นหมดนะฮะ เสียบมาปุ๊บก็เกิดอาการหลวม
อืม สีดำ สีดำมันจะมีปิดด้านหน้าตรง
นี่เป็นสีดำ
ตรงร่างแปลงมันจะไม่มีให้กด
ใช่ครับ
อา
อ่า มันจะปิดตรงด้านข้าง ก็จะเป็นฟอร์มพวกแบบว่า Mighty Rising พวกนั้นนะ
อืม
อันนี้เป็น Ultimate
อา แล้วมันรู้เลยเราใส่อะไรเข้าไป
อ่า มันรู้ใช่มัน
โอ้โฮ
detect ได้
ครับ
ว่าเราใส่อะไรเข้าไป ก็ไอตัวที่เสียบเข้าไปเนี่ยแหละ
<chuckles> อ๋อ รูเนี่ยนะ
ใช่ อันนี้ก็เป็นเสียงของร่าง
โอ้โฮโอเค
Ultimate
อืม
ก็จะแบบแค่เดิน แล้วก็มีแบบสายฟ้านู่นนี่นั่นว่าหน่อย
อา
เออ เสียงเขาก็จะยาวหน่อย
โอเค
ประมาณนั้น อันนี้คือเราไม่ได้สวมนะ ถ้าเกิดว่าสวมอ่ะ มันจะรู้สึกเลย <laughs> ว่ามันจะหลุดง่าย อันนี้ผมไม่ได้สวม
อา
หลักๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วิธีการเล่นเนี่ยจริงๆก็สามารถหาดูได้ทั่วไป การเปลี่ยนเป็นร่าง เอ่อ ร่างพวกดราก้อน หรือว่าร่างพวกของเปกาซัสไททันเนี่ย
อืม
ทำดีมาก เสียงเสริงอะไรดีสุดๆ
อืม
เนี่ยมีเสียงกดเปลี่ยนปุ๊บ มันก็จะไป
โอ้โฮ
อืม
นะ ซาวนด์ ซาวนด์ดีจริง ๆ อะ
ใช่ครับ ซาวทุกอันดีมาก
อืม
แล้วก็เวลาเล่นเพลง เล่นเพลงอยู่ เสียงก็ไม่ทับกัน
อืม
อ่ะ สมมุติเล่นเพลง เราแปลงร่างปุ๊บ เสียงก็ยังเล่นอยู่ บี จี เอ็ม ก็ยังเล่นต่อไป
โอ้โฮ อย่างเท่
เออ ถ้าใครแบบว่ามีฉากอยู่ในหัวอยากลองเล่นเองอ่ะ
เออ
มีเพลงขึ้นให้ได้เลย
เออเดินมาแบบเท่ ๆนะ
เออ
แล้วก็กดเป็นเพลงขึ้นมา
แล้วแปลงร่างตามจังหวะไปก็ว่ากันไป
โอ้โฮ สุดจริง
นะครับ สาวก Kuuga นี่เรียกได้ว่าคุ้ม คุ้มแบบคุ้มจัด ข้อเสียมีข้อเดียวอย่างที่ผมบอกครับ เรื่องของกรอบนอก คือถ้าใครที่แบบว่ากะใส่เล่น ใส่เดินไปเดินมา
อืม
อะไรแบบนี้ก็จำเป็นจะต้องมีเจ้ายางสี่ตัวที่แบบว่าแปะเอาไว้
อืม
ซึ่งจริงๆในกล่องเขาจะให้สแปร์มาค่อนข้างเยอะนะสำหรับไอ้ยางสี่เหลี่ยมตัวเนี้ย
อา
เนาะ แต่ถ้าใครที่กะจะแบบตั้งโชว์ เออ ก็ไม่จำเป็นต้องแปะ ตั้งไว้ได้เลยจะง่ายกว่านะครับจะสวย
ใช่ตั้งได้เลย ก็สวยเหมือนกัน
ใช่ จะสวยกว่า
อืม
ประมาณนั้น
ส่วนใหญ่ก็อาจจะต้องเล่นนะ
อืมส่วนใหญ่ก็ต้องเล่น
คนที่อยากเออ
แต่ก็ถ้า ถ้าใครแบบว่า เอ้ย มีขยับเขยื้อนหน่อย มันจะหลุดง่ายก็อาจจะหงุดหงิดบ้างนะฮะ
อา โอเคครับ
อืมตอนนั้นก็หลายเทคอยู่กว่าจะผ่าน
อืม
ทั้งที่มันร่างร่างแปลงมันง่ายมากเลยนะ แต่หลายเทคมากเพราะว่ามันไอเนี่ยมันหลุดมันหลุดง่ายนะฮะ
อา ครับผม อา อันนี้ตัวโทรศัพท์ของคุณอิจิโจ
อืม ใช่แล้ววับก็จะห่อมาซะอย่างดีเลยนะ
อา อย่างดีก็ เอาแกะเลยเหรอ?
มันมีไอ้นี่ไง ที่คั่นอยู่ก็จะมีที่คั่นถ่านอยู่ข้างหลังฮะ
อ๋อ อ๋อไม่ต้องเปิด
ไม่แกะละ
ไม่ต้องเปิดก็ได้ <chuckles>
คือส่วนตัวผมอ่ะไม่ได้เล่นอันนี้อยู่แล้วไม่อยากไม่ได้อยากคุยกับคุณอีจิโจเนอะแต่ว่าถ้าใครแบบว่าคิดถึงเสียงพี่แกก็จัดมาครับ
โอเค อา อา
มีทุก dialogue ของในเรื่องเลยนะ
อา
แบบโทรคุยกับโกไดนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยคิดว่าเราเป็นโกไดเนอะเหมือนอีจิโจโทรมารายงานเราว่ามีเอ่อโกลนกีโผล่มาที่ไหนบ้างอะไรแบบนี้
อืม
ขนาดก็ไม่ใหญ่มากกำลังดี
อาครับผม
น้ำหนักก็ค่อนข้างเบา
ใช่
วางคู่กันก็สวยนักแล
อา สวย สวยก็โอเค ถ้า ถ้าอินกับเรื่องอันนี้ก็ดีนะ แล้วทำดิไซน์ออกมาดีด้วยสวยมาก
<laughs> ใช่ครับ ใช่ก็คิดถึงมือถือสมัยก่อนเลยนะ
อืม
อืม งานก็จริงๆเขาก็ไม่มีอะไรมากครับ แต่ต้องชมนะว่าอย่างน้อยพลาสติกเขาก็ทำแบบว่าใสๆ แบบว่ามันดูเงาอ่ะ มันดูเงาแล้วสวยอ่ะ
อืม
อืม ไม่ใช่แบบว่าขุ่นๆอะไรทั่วไปเนาะ
ครับ
ปุ่มก็เป็นปุ่มยางทั่วไป กดง่าย แต่ว่าของไฟส์ของไฟส์จะกดง่ายกว่าอันนี้มันจะแข็งๆกว่านิดนึง
อืม ดีนะ สำหรับก็คือดีสำหรับคนรัก Kuuga อยู่แล้ว สำหรับมาตรฐาน C S M
ใช่ครับ
ดีมากอยู่แล้วล่ะ
อืม มันดีมาก
อา
คือ C S M เนี่ย แน่นอนว่าเขาออกมาให้แฟนๆ ตัวยงเก็บสะสมอยู่แล้ว แล้วส่วนใหญ่งานก็จะค่อนข้างเนี้ยบ ใช่ครับงานจะค่อนข้างเนี้ยบละเอียดมาก
อืม
ซึ่งตัวนี้ก็คงมาตรฐานของความเนี้ยบและละเอียด
ครับผม
เนาะ เพราะว่าด้านหน้าเราจะเห็นหมดแล้วว่ารายละเอียดเนี่ยค่อนข้างจัดเต็มนะครับ
อืม อืม ครับผม
ไม่ว่าจะช่องด้านข้างด้านหน้าตัววงแหวน หรือว่าไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เสริมต่างๆ
ถูกต้อง
ก็ค่อนข้างละเอียด
ใช่ ให้แฟน
มากๆ
ๆ คิดถึง
ใช่ครับ
ได้ดีจริง
รวมถึงลูกเล่นด้านของเสียงเพลง แล้วก็เสียงของคุณดีโจ
ๆอืม เฮ้ย เสียงเพลงเนี่ยประทับใจเลยดีกว่า
อ่า
ถ้าพูดถึงแล้วตัว C S M อันอื่นก็ไม่มีขนาดนี้นะ
มี
มีหมดเปล่า?
ดีเคดมี
อา แต่ว่าแบบบางตัวบางตัวไม่มีไง
อ่าริวคิมี อ่าแต่บางตัวไม่มี อย่างของคาบุโตะจะไม่มีไฟส์ก็จะไม่มี
อา คาบุโตะไม่มี ใช่
ใช่
อันนี้ก็เป็นแบบ โอ้โฮ มัน มันเป็นอะไรที่ดีมาก ๆ พอมีฉากมีอะไรลอยขึ้นมาในหัวโอ้โฮสุดยอด
อ่ามันจะเข้ามาในหัวเลยใช่
อันนี้ประทับใจจริง
ใช่ครับ
นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปรีวิวของเข็มขัด Kamen Rider Kuuga นั่นเอง ซีเอส
อืม
เอ็ม นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์ แล้วก็แชร์วิดีโอนี้นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเปาแล้วก็
ดูครับ
สร้างผลได้ดีต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน การรีวิวน่าจะเป็นอะไรก็มาดูกันอีกทีหนึ่ง
อืม
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ
ครับผม
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บาย